안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ และคลิปนี้เราก็จะมาแสดงความยินดีกับสองสาว Queen K-pop member จาก Blackpink ทั้งสองคนที่ฟาดรางวัลจาก MTV VMA ในวันนี้มาครองนะครับ นั่นก็คือ LISA และ ROSÉ นั่นเองสองมักเน่นะครับแก๊งมักเน่ไลน์ของ Blackpink ฝาแฝดของวง ROSÉ LISA LISA ROSÉ แชร์ LISA เขามาฟาดรางวัลจากงาน VMA ไปครองนะครับ LISA ของเราคว้ารางวัล Best K-pop 3 ปีซ้อน 3 ปีติดกันแล้วที่ LISA นั้นเนี่ยฟาดรางวัลนี้มาครองได้ ถือได้ว่าเป็นข่าวดี แล้วก็เป็นพลังให้กับลินลี่ เพื่อที่จะมาทำให้กับ LISA ต่อไปในงานอื่นๆนะครับลินลี่เก่งมากๆ และ LISA เนี่ยก็มาลงคลิปขอบคุณนะครับทั้งในงานเลย LISA ไม่ได้เข้างาน แต่ก็มีคลิปขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Born Again นี้ไม่ว่าจะเป็นทีมงานทีม LLOUD หรือว่าจะเป็นสองสาวโดจาแคทแล้วก็เรที่มีส่วนร่วมกันนะครับที่ส่งให้ Born Again นั้นปังมากขนาดนี้ได้ ขอบคุณลินลี่ที่ทำให้เพลงนี้ได้รางวัล และลินลี่ทุกคนก็ขอบคุณ LISA เหมือนกันที่ส่ง Born Again มาให้พวกเราเนี่ยได้ฟังได้หลงรักไปกับเพลงความตัวแม่นี้ Born Again นะครับจาก LISA คว้า Best K-pop มาครองแล้ว ปีที่ 3 ติดต่อกันจาก MTV VMA ยังไงก็อย่าลืมไป congrats กับ LISA กันนะทุกคนในทุกๆช่องทางทุกๆแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็นของ LLOUD หรือว่าจะเป็นของ LISA Official ของ LISA เองนะครับ ส่วน LISA เนี่ยได้รางวัล Best K-pop ไปอีกหนึ่งสาว ROSÉ คว้ารางวัลยิ่งใหญ่อีกหนึ่งรางวัลจากงานครั้งนี้นะครับนั่นก็คือรางวัล Song of the Year นั่นเอง แรงมากสุดๆไปเลยสำหรับ ROSÉ นะครับที่คว้ารางวัลนี้มาครองได้ เข้าชิงหลายรางวัล และก็คว้ารางวัลนี้มา ซึ่ง ROSÉ เนี่ยได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ขึ้นไปรับรางวัลด้วยตัวเองเลยนะครับด้วยชุดที่มีความสีเหลืองทองเลื่อมๆระยิบระยับเข้ากันได้ดีกับผมสีบลอนด์ของ ROSÉ มากๆ และการขึ้นไป speech ในครั้งนี้ของ ROSÉ เนี่ยก็ touch ใจใครหลายๆคนทำมีน้ำตาขึ้นมาเลย ROSÉ เองก็ภูมิใจก็ปลื้มใจกับผลงานของตัวเอง และรางวัลที่ได้มาครองนี้มากๆเลย ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวใหญ่ก้าวสำคัญเลยของ ROSÉ ในฐานะศิลปินเดี่ยวนะครับที่หลังจากนี้ไปเนี่ยคนก็จะต้องจับตามองผลงานใหม่ๆของ ROSÉ มากขึ้นแน่นอน นี่คือรางวัลการันตี ความเก่ง ความเลิศของ ROSÉ ในการทำเพลง และคว้ามาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว Song of the Year APT Rosé with Bruno Mars เข้าชิงและคว้ามาครองได้เป็น Song of the Year แห่งปีจาก MTV VMA อย่าลืมไป congrats นะครับไปร่วมยินดีกับ ROSÉ ในทุกๆช่องทางในทุกๆแพลตฟอร์มของ ROSÉ ได้เช่นเดียวกัน และนี่คือสองสาวจาก Blackpink ที่กวาดรางวัลนะครับรางวัลใหญ่จาก MTV VMA ปีนี้ Lisa Best K-pop Rosé Song of the Year สำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตแล้วก็ร่วมยินดีให้กับทั้งสองคนกันในกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กด sub แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะทุกคน สวัสดีครับ 안녕.